เมื่อฝาแฝดที่เกิดมา แต่กลับได้ใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน สวัสดีค่ะ พันพิก Channel วันนี้จะหยิบยกเรื่องราววัยเด็กของแทนและทับทิมจากเรื่อง Take Me Home ครอบครัวที่ร่ำรวย มีหน้ามีตาในสังคม ได้ให้กำเนิดลูกฝาแฝดหญิงและชาย แต่แฝดหญิงคนพี่นั้นที่มีชื่อว่าทับทิม กลับมีหน้าตาที่ผิดปกติ เมื่อเวลาผ่านไป ผู้เป็นพ่อจึงให้พี่เลี้ยงนำทับทิมไปซ่อนตัวอยู่ที่ห้องใต้หลังคา เมื่อมีแขกมาที่บ้านจะได้ไม่มีใครพบเห็นเธอ จึงทำให้ทุกคนไม่เคยรู้เลยว่าทับทิมมีตัวตนอยู่ ทุกคนก็ต่างพากันคิดว่าครอบครัวนี้มีลูกชายเพียงคนเดียวเท่านั้น ทับทิมเวลาที่ต้องรอทุกคนกินเลี้ยง เธอก็จะมานั่งเล่นเปียโนเพียงลำพัง และเฝ้ารอแทนกลับมาหาที่ห้องใต้หลังคา พอเวลาผ่านไปไม่นาน ผู้เป็นแม่ก็เลยตรอมใจ เพราะทนการกระทำของผู้เป็นพ่อที่ทำต่อลูกสาวไม่ไหว จึงกินยาฆ่าตัวตายไปต่อหน้าต่อตาลูกทั้งสองคน วันหนึ่ง ทับทิมได้พูดกับแทนว่า สัญญานะ ว่าเราสองคนจะไม่ทิ้งกัน ซึ่งแทนก็รับปาก ทั้งคู่สนิทสนมกันมาก อยู่ด้วยกันตลอดเวลา เป็นทั้งพี่น้อง เพื่อน และทุกๆอย่างของกันและกัน แทนอยากให้พี่สาวได้ใช้ชีวิตปกติและมีความสุข แทนจึงไปเปิดหีบแล้วนำรูปของโสมนภาออกมา เขาคิดว่าโสมนภาคือนางฟ้า แทนได้ทำการขอพรกับโสมนภาว่าช่วยทำให้พี่สาวสวยขึ้นได้ไหม พอตกดึก โสมนภาได้เข้ามาหาแทนที่กำลังหลับอยู่ เธอกรีดที่หน้าอกแทนแล้วพูดว่าสัญญา พอแทนตื่นขึ้นมาก็ตกใจ เพราะเลือดเต็มหน้าอกเขาไปหมด หลังจากนั้นทับทิมก็ได้ทำการผ่าตัดอยู่หลายครั้ง และถามแทนว่าคิดว่าเราจะหน้าตาเหมือนกันไหม แทนตอบกลับไปว่าเหมือนสิ เราเป็นพี่น้องกันนี่ แล้วทับทิมก็เริ่มสวยขึ้นเรื่อยๆ จนหน้าเป็นปกติ ทั้งคู่ดีใจมาก และไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆ แทนได้เสียพี่สาวที่แสนดีของเขาไปให้กับสมนภาตลอดกาล ก็จบกันไปแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยดูหรือคิดถึงเรื่องนี้ ก็กลับไปรับชมกันได้ทาง Netflix ขอบคุณที่รับชมกัน สวัสดีค่ะ